จะเอาสเก็ตบอร์ดน้องหายใครไม่รู้จะมาเอาสเก็ตบอร์ดน้องหายน้องจำไม่ได้ เอาเอาในรถมาหน่อยเอาในรถมาหน่อยเอา
ดันขึ้นมามึงดันขึ้นมามึงดันขึ้นมา เอ๊ะ โอ้เหี้ย
ตามทั้งสอนอเออฮะเออ
แล้วรถรถประมูลเราไอ้พี่ไอ้พี่ขี่มายังอ่ะ
ยังไม่มาฮะ
มีไอ้มีใครตามพี่ขี่ได้บ้างรถประมูลอ่ะ
อยู่ไกลสายฟ้าอยู่ไกลสายฟ้ารถประมูล
โอเคงั้นไป
ขับไปเล่นข้างบนดิขับไปเล่นข้างบน
เฮ้ยกลับมากลับมากลับมาถอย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 มาถอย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 มาขึ้นบนสะพานเลยขึ้นบนสะพานเลยเล่นเล่นได้เท่านี้นะ
กางเกง
สวัสดีครับพี่พี่ทุกคนสวัสดีครับน้องมา
มาสะพานตรงสะพานนะเดี๋ยวให้ออตี้ส่งให้แล้วมาแล้วก็ไฟเลยย่ารีบมาออตี้ส่งส่งโลให้ย่าตรงนี้เลย อ่าส่งโลให้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวให้ออตี้ส่งโลให้ ก็เล่นเลยก็เล่นเลยก็เล่นเลย เร็วๆเลยนะ
นี่เราคุมตรงนี้
ส่งแล้วฮะ
มันมาแล้ว
ให้เร็วหันให้เร็วหันให้เร็วหันให้เร็ว
ไหวไหวเอ็มดีไหวชิวอ่ะไอ้เหี้ยบอกเลยนะ
จะเล่นจะเล่นสะพานนี้ใช่ไหม
ล่วงอย่าล่วง
อย่าอย่าล่วงอย่าล่วง
อย่าอย่าล่วงรถพอนะ
โทษโทษโทษ
ถอยมาหน่อยได้ไหมเพื่อนถอยมาหน่อยได้ไหม
มีคนล่วงแน่เอ้ยฝั่งมันเอ้ยฝั่งมันล่วงฝั่งมันล่วง
มันล่วงเล่นเลยเล่นเลย
ฝั่งมันหล่นไปไป
ฝั่งมันหล่นไปลุมเลยครับไปไปจอดรถ
อย่าเพิ่งลง
ล้อมไว้
คุมโซนไว้ โซนเดียวกัน
ไปก่อนไปก่อนไม่ต้องบัฟเยอะไม่ต้องบัฟเยอะ
ล้มเพื่อนล้ม
รถตีล้มรถตีล้มเยอะรถตีล้มเยอะ
ล่วงล่วงล่วง
โซนเพื่อนไว้ครับโซนเพื่อนไว้
ลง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 ดิลงดิ
เอ็มดีก็
ยิง
โซนเพื่อนไว้
ชนไปชนไปอย่าชนเขาอย่าชนเขาอย่าชนอาทิตย์
ลงลงไปลง
ตกแล้วตกแล้วปืนมาตกปืนมาตกปืนมาตกให้หน้าลง
ลงลงลงดีลง
ไอ้ปืนปืนเยอะหน่อย
ไปอย่าลืมล็อกรถด้วย
เอ็มดีเพื่อนด้วย
เพื่อนไปเพื่อนด้วย
ไม่มีอะไรหรอกเอามันเลย
กระจายกระจายไปกระจายไปหน่อย
กระจายไปหน่อย SMD
เอามาดิ
SMD ชุบเพื่อน
ไม่ต้องบัฟเยอะ
SMD ชุบเพื่อนครับชุบเพื่อนเพื่อนล้มเอาเพื่อนมาชุบ
เอาเอาเอา
เพื่อนล้มเอาเพื่อนมาชุบครับ SMD
กูยิงให้กูยิง
เพื่อนล้มเอาเพื่อนมาชุบเพื่อนล้มเอาเพื่อนมาชุบ
จ้าไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์คนไม่เหี้ย คนไปกระจอกไอ้ควาย
เอาเพื่อนมาชุบครับ SMD SMD พาเพื่อนมาชุบ
เทน่าชุบเพื่อนหน่อยเทน่าชุบเพื่อนหน่อย
โง่
เอ็มดีเอาเพื่อนมาชุบ
ยิงเพื่อนหน่อยยิงเพื่อนหน่อย
เอ็มดีอุ้มอุ้มอุ้มมาเตน่ากลับมาอุ้มมาเตน่ากลับมามึงอุ้มมาเตน่ากลับมาดิมึงเจอมันไปอุ้มมันกลับมา
ไปหน่อยดันไปหน่อยช่วยเพื่อนหน่อยดันขึ้นไป
มึงอุ้มมันกลับมามันไม่ไหวหรอก
อาเทน่าชุบได้อาเทน่าชุบได้
โง่ไอ้สัตว์
ไม่ไหว
เอาดิเหี้ยมาเอง
โฟกัสรถหน่อยโฟกัสรถหน่อยเบลเลอร์
ไอ้อุ้มกับไม้ได้
อุ้มไว้อุ้มไว้อุ้มไว้
อุ้มเพื่อนไปชุบด้วยอุ้มเพื่อนไปชุบด้วย
อาเทน่าชุบอาเทน่าชุบอาเทน่าชุบ
โฟกัสหน่อยครับเบลเลอร์เบลเลอร์เบลเลอร์
อาเทน่าชุบได้
เบลเลอร์ครับ
อาเทน่าชุบได้ชุบได้ชุบได้
ไอ้ดันขึ้นมาไอ้มึงดันขึ้นมานั่นมีกี่คนดันขึ้นมาดันขึ้นมาดันขึ้นมามึงดันขึ้นมามึงดันขึ้นมา เอ๊ะ โอ้ยเหี้ย
จบตรงนั้นรีบมา
ไม่มีอะไรจริงพี่มันไม่มีอะไรจริง
โอ้ยสัตว์
โง่มากนะไอ้ควาย
เอามากลับมาสวยสวยสวย ชิวไหวชิวไหวชิว
มึงเอามาได้หมดมึงเอามาได้หมดดันขึ้นไปไอ้เหี้ยมึงอุ้มมันไว้ไอ้เหี้ยไม่มีอะไร
โคตรโง่เลยอาเทน่า
เอามันดิเอามันดิ
มึงเล่นไหมมึงโง่
ไม่ต้องซ้ำไม่ต้องซ้ำเล่นไปก่อนเล่นไปก่อน
อุ้มมันกลับมา
สเก็ตบอร์ดน้องเอาสเก็ตบอร์ดน้องหายใครไม่รู้เอาสเก็ตบอร์ดน้องหายน้องจำไม่ได้
อาเทน่าชุบได้
เอาเอาในรถมาหน่อยเอาในรถมาหน่อยเอาในรถมาหน่อย เอาในรถมาหน่อยครับเอาโฟกัสรถหน่อยโฟกัสรถหน่อยเบลเลอร์ข้างหลังปืน
อุ้มไว้อุ้มไว้อุ้มไว้
อุ้มเพื่อนไปชุบด้วยอุ้มเพื่อนไปชุบด้วย
อาเทน่าชุบอาเทน่าชุบอาเทน่าชุบ
โฟกัสปืนข้างหลังหน่อยครับเบลเลอร์เบลเลอร์ปืนเบลเลอร์
อาเทน่าชุบได้
ปืนเบลเลอร์ครับปืนเบลเลอร์
ตายเยอะอะไรนะตายเยอะเจ้า
ชุบก่อนชุบก่อน
ดันขึ้นมา
ผมพี่จะ
ดันขึ้นมา
มาไอ้ไอ้แกงไอ้แกงฟอร์ม
ดันขึ้นมา
หลังมามาจบตรงนั้นรีบมา
ไม่มีอะไรจริงพี่มันไม่มีอะไรจริง
มันไม่ได้ของ โง่ไอ้สัตว์
โง่มากนะไอ้ควาย
เอามากลับมาสวยสวยสวย
พี่พี่ทับทับทับ
ชุบเพื่อนครับชุบเพื่อนเพื่อนลงเอาเพื่อนมาชุบเพื่อนลงเอาเพื่อนมาชุบปืนดันขึ้นมาเล่นข้างหน้าหน่อยครับปืนปืนดันขึ้นมาเล่นข้างหน้า
ขึ้นมาเล่นมันไม่ไหวจริง
ปืนดันขึ้นมาเล่นมันไม่ไหวแล้วมันไม่ไหวแล้ว ตอนนี้มันไม่ไหวแล้ว
แม่งสู้กูไม่ไหวอะเมื่อวานกูคลิปหนึ่งกูยังเอาแม่งลงไง
มันไม่ไหวแล้วมันไม่ไหวแล้ว
มันไม่ไหว
มันไม่ไหว
มันไม่ไหวมันไม่ไหว
เฮีย หนีไปไหนกระจอกหนีไปดิกระจอก
เฮ้ยขึ้นรถมันสวยขึ้นรถมัน สวย
ให้มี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 ยิงหน่อยเฮียยิงหน่อยใครอยู่บนรถอ่ะ
ยิงหน่อยครับยิงหน่อยปืนปืนยิงมันลงมา
ไปไป
เอาตีเอาตีเอามาสองศพเอาตีเอามาสองศพเอาตีเอามาสองศพเอาตี
ศพอยู่ข้างหลังฮะศพอยู่ข้างหลัง
เด็กเตรียม
โอ้รถแต่งนะ
เตรียมตัวได้แล้วเตรียมตัวได้แล้ว
ตัวเตรียมตัวเตรียมตัวพร้อมนะเอ้ย
คันนี้เพื่อนคันนี้หลุยหลุยคันนี้
เอาตีมาเนี่ยเอาตีมาอยู่มา
อุ้มทำมือ
เรากันเรากันใจเย็นแดงแดง
พอแล้วพอแล้วพอแล้วครับพอแล้ว
ขับออกไปเลยขับได้ขับออกไปเลย
พี่พี่ด้านล่างสภาด้านล่างสภามีคนด้านล่าง